ผมจะมาถ่ายคลิปแบบเล่นๆกันนะครับ เฮ้ย กูลืมเปลี่ยนกล้องหน้าว่ะ ชิบหายได้ไง
กดอัดใหม่แล้วกัน
ขี้เกียจกดอัดใหม่แล้วเอากล้องหลังนี่แหละ
อืม
เห็นหน้ามาชัดเจนเลยครับตอนนี้
ใช่เหรอกล้องหน้าไม่ใช่กล้องหลัง
อืม นี่กล้องหลังเลยเนี่ย
ข้างหลังก็อยู่ตรงนี้ดิ
เฮ้ย เนี่ยกล้องหน้า เนี่ยเขาเรียกว่ากล้องหลัง ซูมก็ไม่ได้เลยเฮ้
ซูมไม่ได้อยู่แล้วอ่ะวิดีโอของข้าก็ซูมไม่ได้
อามาครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องอะไรนะครับ
การ์ตูนที่มันซื้อมา
ฮะเห็นในชัดเจนแล้วเมื่อกี้มันขึ้นฟ้า คือการ์ตูนเรื่องนี้ครับ คือตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เล่มแรกที่ผมซื้อแล้ว
มันเป็นครั้งแรกที่กาย
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
เป็นครั้งแรกที่กายกายเข้าเคาน์เตอร์
เป็นครั้งแรกที่ผมเข้าเข้าเคาน์เตอร์ที่ที่ร้านเซียดบุ๊กที่จำที่จำหน่ายในทุกเซ็นทรัลมั้งนะ แล้วก็บิ๊กซี
โอ้ไปไหน
โอเค โอเค ทำไมนะหรือ ผมไปจ่าย ไปจ่ายเงินคนขายแล้วเป็นไงบ้างครับคามามาให้คุณเล่าต่อ
ไม่รู้ครับมันบอกว่ามันไม่กล้าเข้าไปหาครับ มันบอกว่าหน้าแรกมีของดี
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่กล้าเข้าไปหา เข้าไปหาจ่ายตังค์นั่นแหละครับไม่งั้นผมคงไม่ได้เล่มนี้มา แต่มองหน้าคนขายไม่ค่อยติดเท่าไหร่
ทำไมอ่ะเอาเป็นแค่นิยายน่ะนิยาย
ตั้งแต่เล่มแรกแล้วครับ เพราะเซียดบุ๊กเขาใส่ปกเลยครับเนี่ยไม่ไม่ไม่ใส่ปกใส่ปก
เอ้าไม่ดีใส่ปกก็สวยออก
ครับใส่ปกครับมันต้องเปิดหน้าแรกใช่ไหมครับแล้วหน้าแรกของเล่มหนึ่งกับเล่มสองมันก็มีลายเหมือนกันเป๊ะเลย รู้หรือเปล่าครับคืออะไร
ไม่รู้อะ
งั้นดูนะครับ นี่ครับ
ตะลึง
มันทำคนห่อปกผู้หญิงเนี่ยนะครับ ผมเลยไม่ค่อยกล้าจ้องหน้าเขาเท่าไหร่ เป็นอะไรที่แบบนะ
จะเป็นผู้ชายเหรอครับ
เออเป็นผู้ชายก็ไปอย่างพอ
จ้องหน้าไหม
พอคุยได้
จ้องหน้า ผู้ชายจ้องหน้าเอากูจ่ายตังค์แล้วเฮียเร็ว
เป็นผู้ชายอาจจะแบบอะไรนะดูหนังดูตัวหนังสือแต่ไม่กล้าจ้องหนังสือที่เขาห่อปกเลย
อ๋อ
หันหน้าไปทางอื่นเลย
นี่คือข้อเสียการห่อปกใช่ไหม
นี่คือข้อเสียการห่อปกไง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการห่อปกมันไม่ดี ถึงมันจะปกป้องหนังสือแต่มันก็เห็นความลับในหนังสือได้
<laughs>
เพราะงั้นอย่าห่อปกหนังสือ ให้อ่านมันสดๆนั่นแหละดีที่สุด
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
มันคือเคสไง
มันเกี่ยวอะไรกับมอเตอร์ไซค์
กูแค่ถ่ายมอเตอร์ไซค์เล่นๆมันว่างดีหว่า
เกี่ยวอะไรกับมอเตอร์ไซค์วะไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรทำเลยถ่ายคลิปเล่นเนี่ย
โอ้มึงว่าหันเชียว
เนี่ยว่างเนี่ย ตั้งกล้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอาเอาเอา สนุก
แต่แม่งเปลี่ยนกล้องหน้าไม่ได้ด้วยเว้ยเวน
ใจด้วย อ่านแล้วอ่านเลยมั้ง
เซ็งอ่ะ หืม
อ่านแล้วอ่านเลยหรือเปล่า
อัดแล้วอัดเลยเดไม่ได้เปลี่ยนกล้องหน้าไม่ได้
อัดเลยอัดไงวะอัดเลย อัดคนจังหวัดเลย
ต่อไป เป็นหนังสือของมาที่เขาซื้อมาวันนี้
ไม่อ่ะ
เปิดซะดีๆ
ไม่เป็นไร
ไม่เปิดเมื่อไรเปิดกูก็ได้ว่ามีอะไรบ้างวะ ซื้อมาไม่ได้ดู อันนี้ครับ เรื่องอะไรวะเนี่ย
ไอ
ไอมานิ
นี่เหรอ
แผนปั้นยายมันร้ายเป็นไอดอล
อ๋อเออ ทำไมมันร้ายนะ
อย่าแกะโชว์นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แกะอย่าแกะโชว์ก็แกะสิครับ
แกะดีมาร์ทมือกูไม่ว่าง
อีกแล้ว
ให้กูแกะก็ได้มึงถือ
เอา อืม
อืม เพื่อจะถ่ายแม่งเลยถ่ายเล่นเล่นมาก่อนแหละถ่ายเล่นอยู่แล้วคลิปนี้ คลิปนี้ถ่ายเล่นไม่ซีเรียส เปิดมาแล้วแรกจะเจออะไรจะเจออะไร เออดีนะไม่ service อะไรมากมาย อย่างน้อยมันก็ไม่เจอฉาก
อะไรอ่ะเอาแป๊บ เห็นนะ ก็ไม่มีอะไรนี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเห็นปะ อืมไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเห็นปะ
อืมทำไมอ่ะแล้วหน้าต่อไปอ่ะ อะไรเนี่ย ปิดบังเหรอ
ไม่ได้ปิดบังมันอยู่ในหนังสือการ์ตูน
ไม่จริง
เราจะมาฮะหางเหรอ
ฮะ มีหาง
อ๋อไอเรื่องนี้นี่เอง
ไม่รู้อ่ะ
เคยอ่านมาก่อน
อ่ะเราซื้อทำไมอ่ะ
ในเน็ตนะ
อ้าว
นางเอกร้องเพลงได้ห่วยบรมถึงจะเป็นไอดอลซะงั้น ไปไปมามาก็เป็นไอดอลนี่นะคนเนี้ย
อ้าวร้องได้ไงอ่ะ
พระเอกกับนางเอก
เฮ้ย
พระเอกเป็นคนเดียวที่ที่มีที่รู้ว่านางเอกมีหาง ก็คือเห็นว่ามีหางนั่นเอง
<laughs> อ่า
เลยเลยค่ายอาสาที่นักศึกษามอรามร่วมกันหน่อยนะคะ
นะครับ
ค่ะคือไปออกค่ายที่ชุมพรไปสร้างสามเล่มให้น้องๆช่วยกันวาดต้นรักไม้จ้ะ แต่อยากให้น้องได้ช่วยสนับสนุนร่วมกันช่วยเท่าไหร่ก็ได้
สนับสนุนเหรอ
หนังสือเฮีย ไอ้คนใครไม่รู้จัก
อืม ครับ มีเท่าไหร่วะเนี่ย ถ้าคุณมีแบงค์ไหม งั้นคนละห้าสิบ โอเค ต้องประหยัดตังค์ไว้ก่อนช่วงนี้
กันนะจ๊ะ อันนี้เป็นของที่ระลึกเอาไว้คนละอันเนาะ
ครับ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 
ไปเยี่ยมชมเฟซบุ๊กพี่ได้นะคะ
นี่สินะ
เกดก็มีความสุขทุกวันนะ เกดขอให้เกรดดีๆขอบคุณนะคะ
ครับ สาธุ
เฟซบุ๊ก
เอาล่ะหลังจากเกิดเรื่องมานาน spoil การ์ตูนต่อดีกว่า ต่อมาก็ต้องเล่มนี้
ท่านผู้ชมครับผมโดนเพื่อนยืมหมดแบงค์ห้าสิบไป
แค่โดนเยอะแบงค์ห้าสิบมึงก็มึงต้องจ่ายอยู่แล้วก็ห้าสิบรวมรวมกันเลยไง นี่คือของฝากสินะไอ้ของ ไอ้นี่สินะอะไรวะ ได้กันมาคนละอันเมื่อกี้จากการบริจาคห้าสิบบาท โอเค ถือว่าเป็นการทำบุญ มาต่อมาเรา
ปล่อยต่อ
สปอยการ์ตูนเรื่องนี้
นะเล่มที่สองเหรอ
เล่มแรกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ
มามาเราเปิดทีนี้ตั้งแต่หน้าแรกเลยดีกว่า
เปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้
โอ้ยไอโฟนร้อน
รอแล้วรอแล้วตอนนี้ไอโฟนเริ่มรอแล้วถ่ายประมาณหกนาที หน้าแรกมามีอะไรมีอะไรมีอะไรไม่มีอะไร
ไม่เชื่อเปิดไปอีก
อ่ะให้คุณเลือกระหว่างสองคนนี้คุณชอบคนไหนมากกว่ากัน ดูจากภายนอกก่อนนะ
เราจะปั๊มนะปั๊มต้องเอาคนนี้
ประมาณคนซ้ายสินะ
นะ แต่ถ้าเราจะกายกายจะเอาคนนี้
ใช่แน่นอนผมว่าคนนี้แน่นอนแหละ
อ่า
พัดน่าจะคนนี้ด้วยนะ
อืม
ส่วนเขียวน่าจะคนนี้
เอาลอริลอริ
ออกโลลิ หน้าถัดไปจะมีอะไรให้ผู้ชมได้เห็น มีอะไรนะนะ
ขาวขาว
ชัดเจนครับเรื่องนี้
ไก่หืด
กูไม่ได้ซื้อเพราะอยากอะแต่คนซื้อก็เพราะกูเพราะกูกูซื้อเพราะกูอยากอ่านนี่หว่า
ไก่หืน
แม่ service ตั้งแต่หน้าสี่เลย
ไก่หืน ไก่หืน
ทุกเล่มสินะเนี่ย เฮ้ยเล่มสองไม่วะ
เฮ้ย
เล่มสองเล่มสอง
ไอโฟนมึงร้อนมากเลย
ชิบหายเล่มสองไม่มีแต่มีอย่างนี้
อีอีอี เขาประหยัดเขาประหยัดเขาขี้เกียจเป็นสีเนี่ย
ไม่ยอมเป็นสีหน้าอย่างนี้เนาะ เล่มสามอ่ะ
ประหยัดไง ไม่ใช่เขาประหยัดอ่ะ
เล่มสามมีอะไร อืม
อืมปกกระดานไข่ดาว
โอ้โหไม่ service เท่าไหร่ครับเล่มนี้ ไร้สาระจริง
อ่ะ <laughs> ทำไมทำไมเริ่มแรกมันไม่ไร้สาระ
เล่มแรกเขามันมันมีสาระไง
อ๋อสาระอะไรวะ สาระหื่น
ต่อมาก็นี่ ซื้อมาเล่มสองเล่มหนึ่งไม่มีมันหมด
มึงแกะกันสดๆเลยเนาะ
เต็งเป็ดไง
อืมแกะกันสดๆแล้วก็โยนทิ้งเลยอืม
ใส่ยัดใส่ถุง มีอะไรบ้างวะเนี่ยยังไม่รู้เลย
เออด้านแรกไม่มีอะไรเลย
ว่าก็แค่การ์ตูนแนว รักๆธรรมดาในโรงเรียนเนี่ย
อืม
อุ้ย
อ้ายไม
มันใช่รักธรรมดาเหรอ่เนี่ย อ๋อลืมไปลืมไปลืมไป มันจนมันผจญภัยในแดผจญไฟ <coughs> ผจญภัยแดนฝันนี่หว่า พระเอกหลุดไปอีกโลกนึงเนี่ยกูลืมไป
ตกใจนึกว่ายันเดือนเลย
กูลืมไปว่ามันเรื่องนี้มันไม่ใช่แนวรักธรรมดามันเป็นแนวรักโรงเรียนสงคราม
ตกใจนึกว่ายันเดือนเลย
ประมาณว่าหลุดไปอีกโลกเนี่ยมันคล้ายๆแนวแฟนตาซีนะ
เราไปใกล้ไม่ดีแม่งไปใกล้จอเกิน
ตอนแรกมาซื้อมาก็ลืมไปเลยเห็นหน้าปกเนี้ย
โหพรุนเลย
เห็นหน้าปกเนี้ยคิดว่าคิดว่าเป็นเรื่องอะไรครับ
รักหวานแหวว
การ์ตูนแนวรักกันกว่าในโรงเรียนแต่พอเปิดเข้ามา ไม่แนวต่อสู้เห็นเห็นเลย
ตอนตอนตอน
อุ้ย
น่าจะมันนะ โห
เห็นไหม มีทะลุด้วยเหรอ
กายอ่านยันแล้วเหรอ
ไม่ได้ชอบอ่านยันเห็นภาพแม่งน่ารักนี่เลยซื้อมา
เพิ่งรู้เลยอ่านยัน
เฮ้ย
กายอ่านยันกายอ่านยัน
เฮ้ยแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีฉากที่มันออกแนวรักๆแล้ววะเนี่ย
โอ้ยถือนานมากเลย
มันก็โออยู่นะ
มีโอด้วย ถ่ายเล่นตัก
มันจะถ่ายเด็กทำไมวะ
<laughs> ลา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 
มาเปิดอ่านนิยายต่อดีกว่า
แล้วเขาจะปิดอ่านเมื่อไหร่เนี่ย
อืมต้องดูไปทีละภาพทีละภาพ เริ่มต้นนิยายมามันเปิดภาพอย่างนี้ก่อนเลยผมอะ
โรคจิตไง
ว่ามันจะมีภาพอะไรให้มันแบบน่าอ่านมั่ง
<laughs> ก็โรคจิต อืม
อ๋อนี่มันตอนที่ เข้าไปรายงานผลหรือเปล่าวะ
จะไปรู้ไหมเนี่ยไม่เคยอ่าน
ไปหาพระราชา
เฮ้ย
จำชื่อไม่ได้เว้ย
แวบ
ฮะ
อะไรแวบอะไรแวบ
ไม่มีอะไรแป๊บ
กี้ไม่เห็นรูปแวบ
รูปอะไร เนี่ย
อะไร
ไม่มีอะไรปิดบังเท่าไหร่ ต่อไปก็หน้านี้ สินะ
อืม
คือคนนี้เขาน่ารักจริงๆครับผมทองหน้าอกใหญ่สเปคผมเลย
ชอบผมทองนี่
ก็เอ้ากูกูชอบสาวผมทองอ่ะ
แล้วโลกใบนี้โลกใบจริงนี้จะหาสาวผมทองจากไหน
อย่าลืมสิว่า ตัวละครในฝันผมคือใคร
อะตอม
Yes แล้วก็ผมเงินในอันดับสอง
นี่งอนเหรอ กูเห็นไหมขาวดำอ่ะ <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ยแวบ
เรื่องมาหน้าขาวดำนี่ครับนี่คือพันเน่คนนี้ครับนี่คนนี้คนนี้คนนี้
อ๋อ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  ขอโทษ
ผมแดงด้วยผมแดงผมชอบ
เห็นไหมขาวดำ
ตอนนี้อยู่สภาวะโสดเป็นจะเป็นผู้หญิงคนไหนก็เออนะชอบอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยนี่มันประกาศหาคู่นี่หว่า
ไม่ได้ประกาศหาคู่ไว้ไม่มีคู่
กินตัวเองนะ
มาก็ไม่สนใจหรอก
เจ็ดโต
เพียงแต่กูสนใจเองเออภาพนี้ก็เท่ดีว่ะ ภาพนี้มันเท่จริงๆอาวุธแม่งเท่นะ
<coughs> ตากล้องตายแล้ว อืมโอ้ยแม่งเท่ โอ้ยแม่งเท่แต่คนถือเด้อคนถือแม่งเมื่อย
หอกหอก
แบตเตอรี่ต่ำเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาของมึงมา spoil มั่งดี
spoil ทำไมถามพัดเอาก็ได้พัดรู้พัดเคยอ่านไปแล้ว
เอาของมึงมาให้ผ่านสื่อมั่ง
เฮ้ย ว่าปิดเถอะ
แบตเตอรี่ต่ำแล้วชิบหาย
ปิดเถอะกายไปจบรายการเพื่อน
ยังไม่ยังไม่อยากปิดรายการหรอกมันเซ็งๆกันตอนนี้รอกลับบ้าน
เอ้ยมันต่ำถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะเฮ้ย อัดไปไม่กี่
กูไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กินที่เซเว่นดีไหมเนี่ย
ไม่ถึงนาทีแล้วมั้งน่ะ ไปดิกูก็รอปูนี่แหละ นั่งกันพกรอปูนกี่โมงแล้ว หกโมงยี่สิบเอ็ดจะไม่ได้กลับบ้านเลย
โอ้โอ้โอ้มันบังกล้องนี่หว่า
หกโมงยี่สิบกูจะไม่ได้กลับบ้านเลย
ต้องวางระหว่างขา
ลุนปุ๊บแตกเทะ
ไม่หล่นไม่หล่นมันต้องไม่หล่น
ตกมาหล่น
โอเค
ไม่หล่น
สุดท้ายก็ไม่หล่น
นั่นถ่ายอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
อะไรอะไร อะไรอะไร
ก็แค่ถ่ายวิวแถวๆบ้านตัวเองนั่นแหละ
แถวบ้านเหรอใช่บ้านเองเหรอ
บ้านอยู่ที่นั่นก็จะใช่ไง อันนี้แถวเรียนพิเศษสรุปครูเอก็ไม่มา สงสัยกูบอกว่าไปบิ๊กซีแน่เลยว่ะครูเอเลยไม่มา
เออ กูว่ากันแหละ
ขึ้นมาตัวเลยข้างบนอีกรอบดีไหม
พอเถอะยี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ถึงครึ่งเลยซ้
ไม่อยากปิดกล้อง สมมุติว่าถ้าเกิดตรงนี้
ำทำไมอ่ะ
มันมีเอ้ยตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยชึบชึบชึบ
อืม แล้วทำไมอ่ะ
มันมีอะไรเขียวๆมาเหมือนในเรื่อง ในเรื่องข้าวชาของยายหลุยสุสนิทเนี่ยก็ดีนะจะได้หลบไปอีกโลกเลย
คงมีอ่ะ
โลกนี้มันเซ็งเป็ดมันเป็นอะไรที่เน่าเฟะ
มีก็เวอร์แล้ว
ง่ายๆว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนุกเท่าไหร่ในโลกนี้ ไม่มีอะไรถ่ายหันถ่ายเห็นหน้าไม่ได้ใช้กล้อง ใช้กล้องใช้กล้องหลัง
อืมไม่ต้องถ่ายเห็นหน้าดีแล้วไม่อยากเปิดเผยตัวตน
เลยต้องถ่ายวิวแทน
ถ่ายวิววิวอยู่ที่ห้องวิวกลับบ้านไปแล้ว <laughs> คนละวิว
ไม่ใช่วิวนั้นกูหมายถึงวิวทิวทัศน์ไม่ใช่วิววรภา
เอาละ โอ้โหมันแบบ
ไอ้นั่นมันคู่กัดของมึงไม่ใช่หรือ
ไอ้แบมนะแหก
คู่กัดในแบมเขา เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งจะปอยมากอย่ารู้มากกว่านั้น
<laughs> ไม่เป็นไรด่าแต่ว่าเป็นการ spoil ด่าไอ้แบมไปด้วย แบมบี้ แบมโบบาซาร่า
เอ๊ะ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  รู้สึกในเฟซมันมีคนที่ชื่อว่าเอมมี่ปีสนุกใช่ไหม
มีมีเอมมี่ก็เอมมี่ห้องไอ้นี่ไงห้อง
ห้องห้องห้องอะไรวะ
ห้องสิบหรือเออห้องสิบห้องสิบหรือห้องเจ็ดวะ
ห้องสิบ ห้องสิบ
ไม่รู้สองห้องนี่แหละ
ห้องสิบห้องสิบมั้ง
อืมเอมมี่ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ไอ้แบมมันไอ้เมื่อกี้ไอ้มาเรียกไอ้แบมว่าแบมบี้ใช่ไหม
อืมแบมบี้ปีสนุก
แบมบี้ปีสนุกไง
ก็ใช่ไงแบมบี้ก็เรียกแบมบี้ปีสนุก
กูคิดชื่อใหม่ให้มันได้ละ ตั้งแต่นี้จะเริ่มตั้งแต่นี้เป็นต้นไป มันชื่อแบมบี้ปีสนุก
มันชื่อแบมโบบาซาร่าแต่เราจะเรียกมันแบมบี้ปีสนุก
บัมโบ้อะ
บาซาร่า คือสกาย
บัมโบ้บาซาร่าชื่อแม่งอย่างกับแลมโบ้
<coughs> เลมแบบเลมแบบ
แลมโบ้ในรีบอร์นนะ
ละมาเลย
ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอประสบการณ์สนุกสนุกเลยมีแต่มาร์ทเนี่ย นี่คือโทรศัพท์ของไอ้มาร์ทเขาครับ
สกกระบวยห่วยแตกใช่ไหม
มันสักกระบวยไปหน่อย
แต่ก็ใช้ได้ถึงนะมึง
อันนี้โทรศัพท์ของผมครับ
จะถ่ายโฟนไงอะ
เนี่ย iPhone มันรู้อยู่แล้วไม่ต้องถ่ายเรา iPhone สี่ เอส เปิดเน็ตก็รู้
<laughs> เออ เป็นไฟแดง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 
แนะนำว่าเจ้านี่เออชื่อของเจ้านี่คือ Unicorn X Zero ครับ
มั่วไอ้สัส
ชื่อจริงๆนะครับไม่ใช่เปิดบลูทูธได้เลย
ต่อยกูไหม ต่อยกูเปล่า
เอาวะล่ะ
บ้าเลยเลยไม่เข้าเรื่อง
ไม่ใช่เปิดบลูทูธแล้วเชื่อมต่อกับบลูทูธแล้วจะเห็นชื่อว่า Unicorn X Zero มันคือชื่อเครื่องผม
แต่จริงๆชื่อรุ่นมันชื่ออะไร
ชื่อเรื่องมันคือ Nokia อี หกสาม
ไอ้มั่วโอ้
ไม่ได้มั่วไม่ได้มั่วดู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 
ไม่รู้ว่าโนเกียไม่เห็น
เอ้ยมันมองไม่เห็นว่ะ
มัวเอาไม่เสีย
ชิบหายมองไม่เห็นนุ้ยเลย
เสียใจด้วยอีหกสามแหละ เฮ้ยปู่กูไปไหนวะ กูจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยจะทุ่มแล้ว หกโมงยี่สิบหกแล้วอ่ะ
กลับไปดูคนสืบผีดีกว่าแม่งมาร้านโชคชัย
ดูมาโยอีกแล้วเหรอ
คนสืบผี ไม่ใช่มาโยไอ้บ้าคนละเรื่อง
ก็มาโยชิกิ ใช่ อะไร
คนละเรื่องเลย
อะไรไม่รู้อีกแล้ว
คนสืบผีนี่มันมันก็ต้องนำชื่อมันผีอ่ะ คนสืบเรื่องผีแล้วก็เจอผีเป็นนางเอก
มาโยชิกินี่เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องที่นางเอกเป็นพ่อบ้านเนี่ย
อ๋อ
แนะนำให้ไปดูว่ามาโยชิกิสนุกมากส่วนคนสืบผีผมดูไม่จบ
ดูจบแล้ว
มัน
ภาคญี่ปุ่น
มันดูไม่จบนะ
ภาคไทย ผมจบแล้วตอนจบพระเอกแม่งก็เจอนางเอกเหมือนเดิมอะแต่แรกนางเอกไม่จะหายไป ตอนท้ายไม่กลับเหมือนเดิม เพราะพระเอกมันคิดถึง
อืม ดีมากที่จบอย่างนี้ดีนะไม่เหมือนกับอโนฮานะ
ทำไมอ่ะ
ดอกไม้มิตรภาพและความทรงจำทรงจำจริงๆมันหายไปเลย
ทรงจำจริงๆสัตว์แม่งหายไปเลย
มันผีเหมือนกันมันหายไปเลย
เออไอ
โคตรโคตรซึ้งเลยสุดท้าย
ไอเจ้าบีก็เหมือนกัน
Angel Beats นี่เป็นเรื่องแรกที่ผมน้ำตาไหลเป็นเรื่องที่ผมชอบด้วย
กูส่งติ่งไอเจ้าบีแม่งอยู่ดีจัดจบปุ๊บเฮ้ย
สงสารพระเอกมากเลยครับว่าพระเอกกำลังจะแบบเออซึ่งสารภาพรักเลยมันแล้วก็ นางเอกก็เข้าไปกอด บอกลา บอกลาวะ
บอกบอก
บอกลาการบอกขอบคุณว่าขอบคุณที่อุตส่าห์
เออแล้วก็บอกเราก็ตอนท้าย
อุตส่าห์อะไรให้ชีวิตให้แล้วก็หายไป
เราก็เราก็ไม่ยังเราก็บอกว่า
ก็ซึ้งอ่ะ
อะไรนางเอกนางเอกก็บอกพระเอกว่าเราฉันรักอะไรฉันรักคุณอะไรไม่รู้ก็หายไปเลยพระเอกก็แบบ โอ้น้ำตาไหล
เอ้ยนายเอกไม่ได้บอกรักนี่นา
<laughs> บอก
มันบอกว่า
บอกดิ
ยูซุรุ ขอบคุณจริงๆนะ
ก็พระเอกมันบอกไม่ใช่เหรอ
พระเอกบอกรักกันเดียวแต่นายเอกไม่ได้บอกอ่ะ
อ๋อมันก็ร้องไห้จำได้
นายเอกมันซึ้งๆแต่มันไม่ไม่ได้ร้องไห้แต่พระเอกร้องไห้เต็มๆเลย
พระเอกมันโอ้โหแหกปากลั่นโรงเรียน
โอ้แหกปากลั่นเลย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
สุดท้ายแล้วก็มามาพอคาราเดะหายไป
เรื่องนี้ เรื่องนี้แนะนำให้ดูถ้าใครยังไม่เคยดู
อ่ะฮะ เรื่องอะไรอ่ะ
มันเป็นการ์ตูนที่ผมดูถึงตอนสามแล้วผมก็เลิกดูไปเลยอะ
การ์ตูนเรื่องอะไรครับ
ฮะ มาโดกะ
อ๋อมาโดกะเรื่องอะไรวะ
อ่ะไปดูสิกายแอดมิน
กูไม่ดูดีกว่า
ไปดูเถอะแอดมิน
กูดูแต่มาโดกะบ็อกเอ้ยเราเล่นยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
สาวน้อยสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะตอนแรกโหสองสองเล่มแรกไอ้สองสองตอนแรกวิหวานแหววว่าแนวอานุนิคิคุพอเล่นสามปุ๊บไอ้ซับ คอขาด
กูรู้แล้วมึงไม่ดู
ยันเด็ก <laughs> โอ้แบบเลิกดูเลยตอนนั้นนะแบบอือหือ คอขาดเห็นตาตาเห็นตาจะว่าคอมันขาด
โอ้ยแม่งเรื่องอะไรวะ
ไปดูดิมาโดกะ มึงใส่แว่นทำไมอ่ะ
อะไรอะไร
เอาแว่นมาใส่ทำไม
ที่กูใส่แว่นนะแล้วถือดิ
เอา
ว่ากูคือยอดนักสืบกายไง ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เนี่ยคน คนหน้าเออจำไหม
แล้วจะบอกว่าผมสืบคนนี้ได้แล้วคนที่แนะนำให้คุณดูเรื่องมาโดกะ ก็คือบัมโบบาซาร่าใช่ไหม
ใช่ใช่ มันนั่นแหละ
มัน มันคือคนร้าย กลุ่มขอประกาศจับมันในข้อหา
มันบอกมันมันบอกแค่ว่ามาไปดูสิสนุกนะกูก็เลยไปดู
โอเคกูถอยแว่นก่อนดีกว่า
สองตอนแรกอุ้ยสนุกอ่ะแล้วกันตอนนี้พอตอนสามปุ๊บ คอขาด กูครับกูคาราคาวะอะไรไม่รู้ชื่ออย่างเงี้ยแหละคอขาดโดนปีศาจแดกหัว เฮ้ยปู่กูมาแล้ว
โผล่มาแล้วครับ
กูไปแล้ว
อ่าตอนนี้ผมจะมาปิดคลิปแล้วครับอ่าผลส่วนผม จัดทำโดย กลุ่มฮิคิโคโมริหรือฮิกกี้
แอดมินกับลูกน้อง
แอดมินกับลูกน้อง
ลูกสมุน
สมัครเข้ากลุ่มนะครับโดยเฉพาะคนไทยที่เป็นโอตาคุ
<laughs> สมัครรับสมัครฟรีบอกแอดมาเลยเขียนเป็นไอคีคุโมริแอดมาเดี๋ยวแอดมินรับให้
แอดชื่อธนกิจรัตวันครับไปดูในกลุ่มก็ได้มาเช็คได้ครับ
ฮัลโหลครับ โอเคไปแล้วครับ
ถ่ายวิวยามถ่ายวิวยามเย็นช่างสวยเหลือเกิน
ไปนะ
พี่มาไปแล้วเหรอ โอ้ยเซ็งเลยครับ
เฮ้ยโอตาคุเว้ย
โอตาคุครับโอเคโอเคปิดกล้องนะครับโอเค